เฮียต่อปะ
อุ้ย
พี่กุ้ง
เขียนชื่อวงผิดอีกแล้ว
ดูดูพี่ภูมิ <laughs> ผมยาวแล้ว
นี่น้ำเราใช่ไหมไม่ใช่
ในคืนที่ฝนโปรยเรา
น้ำเธอเย็นอ่ะ
ไอ้บอล รูปนี้ไม่
วอส เอ้ย ของเขาดีจริงๆพี่
เอ้ย
เดี๋ยวออกไปรู้เรื่องเลย บ้า บ้า มันมาแล้วอ่ะ
ฉันหนาวเธอรู้ไหมฉันหนาวจนแทบขาดใจ
อร่อยจัง
ไม่มีอ้อมกอดเธอ
ตั้งเวลาถ่ายก่อน
จากเธอที่รู้ใจ
ไปดูนี่ดีกว่าดูนี่ดีกว่า
โอ้โห โอ้โห
อี
อย่างเกรียนอ่ะดูดิ
อ๋อ น้องถ่าย น้องเป็นคนถ่าย
หน้าหน้าหนังคือ
ต่อ
ด้วยนะ
ทำไมต้องบังล่ะโถ
นี่แหละหน้าลง
บอส
อุ้ย
อะไรคือ
นี่ดีกว่า
อะไรคือการ
Don't see just
เอ้า รูปนี้แหละ
take my hand
เอาเล ย
ร้องไม่เป็นอ่ะชอบอ่ะ
แล้วทำไมต้องล็อกรูปนี้วะ
อุ้ยเห็นที่สวย เป็นผู้หญิงที่สวยคนเดียว ไม่ เป็นผู้หญิงที่สวยคนเดียวที่สุดในบ้าน เอ้ย ในรูปในรูป
Till that dark, till the river, you just said that I'm yours. If I season that I
อะไรอ่ะน้องเขียน
searching for me there,
สวยอ่ะ
ใครใคร
I'll be
จริงๆอ่ะ เอ้า
lost by
ถ้ากดออก
the light of the dark.
ฮัลโหล
อยากร้องเพลง
สวัสดีค่ะ วันนี้เราไม่ได้ทำว่า
ไม่เพลงคนในบ้านนี่ มีเพลงวีคไหนของมันวีค นี่อะเพลงอะไรนะ
ผมขอทุ้มอยู่ในใจเลยอยากร้องมากเลยพี่จริง
ฮัลโหล ฮัลโหลสิเธอทักทาย
ฉันต้องคู่กับเธอมีเพียงแต่เธอคนเดียวเท่านั้น
พี่หวย
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะคิดถึงหัวลี่กันบ้างไหมคะ
ๆทุ้มอยู่ในใจเอาล็อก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 เลย
ไม่ อะไร
คิดถึงเธอไหมคะ เขาไม่ค่อยเห็นคนอัพคลิปเลยอ่ะ ใช่ใช่ไม่ค่อยมีใครอัพเลยแต่ว่าอัพอัพนะ
จริงๆก็อัพแหละเขาไม่เอาลงให้
เฮ้ยเขาก็หมดดิ เขาก็มาหากินนะ
ไม่มีแบบ
อันนี้คือ
เออ เอ้ยเหรอ
ด้วย
นี่คือทำนองแห่งความรักระหว่างเราได้ยินเมื่อไร นึกถึงเก่าได้นานแค่ไหนแต่เพลงนี้ของเรา ชุ่มอยู่ในใจ เพลงแห่งความรักที่จะร้องเป็นอย่างไร
วันที่เงียบเหงาเธอจะคิดถึงเพลงของใครตั้งแต่จากกัน วันนี้จะเป็นยังไง ฉันอยากจะรู้ว่านาฬิกามันไม่เคยขี้เกียจเดินและวันเวลาทำให้ทุกทุกสิ่งเปลี่ยนไปแต่ความทรงจำดีๆทุกอย่างยังคงเก็บไว้ ยังคงมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนคงมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไป ยิ่งเวลาอ้างว้างที่ไรแต่ใจก็ยิ่งโหยหา ยังคงมีบทเพลงของเราในวันวานได้ยินเมื่อไรหัวใจเป็นอย่างนี้ ให้เวลามันหมุนไปนานเป็นปี แต่เพลงนี้อยู่ทุกในใจ โอ้ถ้าได้ร้องนะบอลเอ้ยจะได้ โอ้ย เพลงแห่งความรักที่เธอ
ร้องเป็นอย่างไร
ร้อง ไม่ใช่เลยเหรอร้องอะไรวะ
ได้แต่คิดถึงแต่คิดถึงเพลงตั้งแต่
อะไร มัน
ตั้งแต่จากกัน
จำได้แต่ท่อนสองอะที่อะไรกระเจิด
เพลงเพลงหนึ่ง
โอ้ย
กระเจิง
คนธรรมดา
คนธรรมดาโอ้โหอดไม่ได้ร้องเลย
ร้องไงอะ
คนธรรมดาที่ไม่ธรรมดา
ไม่ใช่
คนเดินดินคนธรรมดา
อ๋อ ไม่เหนียวก็ร้องไง
เธอไม่
กลัวไม่ต้องหวั่นไหว เออ
ไม่ต้องเกรงใจเธอไม่ต้องกังวล
ทำไงให้หน้าเล็กกว่านี่พยายามจู้ปากนะ
สิ่งที่ฉันนั้นทุ่มเท ให้เธอ นี้ ร้องไงพี่
ไม่เคยคิดอะไร
ไม่เคยคิดอะไร
ร้องต่อให้
โอเคเปลี่ยนคีย์ก่อน
ไม่ได้ต้องการ
ที่ต้องการ ยากเย็นสักเพียง ไหน ไม่ได้หวังว่าเธอ
เฮ้ย
จะมามองคนธรรมดา
เข้ามาเข้ามา
ไม่ได้คิดคว้าดาวที่อยู่บน ฟ้าแค่คนหน้าดินคนธรรม
หน้าบ้านอีกแล้วอยู่ข้างหน้าเนี่ย
ดา ไม่มีราคา ไม่มีคุณค่าใดไม่ใช่ผู้วิเศษอย่างใครๆนี่คือตัวและหัวใจ เท่านี บอกจะให้เธอ
โอ้เสียดายอ่ะขนลุกเลยจริงๆเนี่ยดูดิขนลุกเลย
ดีอยู่ได้รู้เพลงคนอื่นไม่ได้รู้อันนี้ได้รู้เพลงวีคต่อวีคที่ถ้าอยู่
ขนลุกเลยดูดิ
จัดไปเลย เรื่องของคุณคุยพี่ได้
เนี่ยจัน
โฮมโฮม
เจอไก่ห่อทีไรคิดถึงพี่เมย์ทุกทีแล้วชวน
ใครหรอ ง่วงไหมหรือนางง่วงไหม
ง่วงต้องก็ง่วง
เราก็ง่วง
สุดๆอ่ะ
ง่วงทุกคนอ่ะ โอ้สวัสดีครับคุณโรจน์สวัสดีครับ
เดินเล่นนะเดินเล่นข้างนอก
ไม่ใช่ละ เน่เน่เน่
เขาเปลี่ยนแล้ว
เดี๋ยวรอเปลี่ยนเป็น
เดี๋ยวก่อนมื้อเย็นมื้อเย็น
ทำอะไรพี่
ทำภารกิจไปแล้วจะทำโบโลน่าหนึ่งกองใหญ่ โบโลน่ามารวมกันแล้วเวฟแล้วกินให้หมด
ก็แย่แล้ว
หมดแล้วโบน่า
แกะแต่พริกแกะ แกะแต่พริกออกมา
หมดแล้วเนี่ย
กินพริกอย่างเดียว
ทนกับความไม่ใจ เสียง
เล่นให้ไหมพี่ลองนะ
เออ
ลองก่อนเลยเดี๋ยวเล่นให้
เอาท่อนฮุกหรือเอาใหม่เอาเริ่มเลย
อะไรก็ได้ขึ้นมาเลย
แต่อย่าเริ่มแบบพี่ปอมเนี่ย
เพียงแค่มองในตา
ขออย่างเดียว
ก็รู้ว่าเราชอบกัน แต่เราสองคนต้องเก็บมันไว้
ในเมื่อความเป็นจริงก็รู้กันในหัวใจ
ไม่เห็นในหัวใจ
เรายังเป็นได้แค่เพียงเพื่อนกัน แม้ใจเราจริงจังเท่าไร
กว่าจะหากินเจอ
ไม่มีใครเต็มใจให้รักกัน คงยังไม่ถึงเวลาของเรา อดทนเก็บความในใจ
เฮ้ เฮ้
แล้วรอแค่วันเวลา
พี่มุกเนี่ยเล่นดิพี่มุกเล่นเป็นอ่ะ
ให้มันหมุนช้าๆแล้วเดินไปกับมัน
อยากเล่นนะเล่นไม่เป็น
ปอนเล่นแต่ติดเล็บ
อยากเล่นกีฬาเป็นปะ
เป็นนิดนึง
นิดนึง
พอได้
เฮ้ย
มุกเล่นเพลงให้หน่อยดิ
น้องอันนี้อยู่อันนี้ก็เขี่ยออกตลอด
ติดเล็บพี่ ติดเออ
นี่ไงห้องน้ำห้องน้ำอ่ะ
จริงเหรอต้องหน่อยไหมล่ะ
เอาเลย
เดี๋ยวเสร็จอะไรแล้วลงดีกว่า
หืม
เดี๋ยวเรียนเสร็จแล้วค่อยลง
พี่ไปไหนเนี่ย
เข้าข้างในอืด
ไปทำอะไรนั่งเล่น พี่เมย์ ถ้าจะซ้อมเรียกกันนะ
เดี๋ยวครูก็มาแล้ว
โอเค